เป็นของลายมันหมดเนี่ย
ก็คือก็คือตอบชาวบ้านก่อนว่าถ้ารุกล้ำลำน้ำปิงตามข้อมูลหลักฐานของทางราชการเดิมมันก็ต้องรื้อถอนแล้วก็ต้องดำเนินการ ตามกฎหมายเนาะอ่าอ่า อย่างนั้นแหละ แต่สบายใจได้นะไม่ได้ดิถ้ามันล้ำล้ำ
กันเนี่ย
ปีแล้วผมก็อ้างว่าขอกรมเจ้าท่าแล้ว
กฎหมายอ่ะ
เนี่ยสองเดือนเนี่ยแกมาอยู่เนี่ยเนี่ยมาคุดเนี่ย
ผมก็อ่อนใจไว้เรื่องนี้นะ แล้วผมขอเจ้านาผมเนี่ย
เอายังบอกว่าอย่างนะก่อน
แล้วผมขอแล้วผมเนี่ย
คนคุ้นเคยกันทั้งนั้น
ตอกเสาเนี่ย ตอกเสาเนี่ยตอกเสาเนี่ยมันจะกะหวาวน่ะ
อืม
มามัดเลยเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ย นี่มันเป็นกลางน้ำปิงนู่นเนี่ยเนี่ย
เจ้าของเขาถามว่ามานี่เขาขออนุญาตใครหรือยังครับ
เออขี่ไปอู้ไปเรื่อยขี่โคเลือดชบหนองเนี่ยฮะผมไปอู้ย้อนเถอะ
เออเจ้าของคนถาม ลุงลุงเป็นเป็นกินไปหากะ
อ่าโอเคเดี๋ยวผม
เออ
ผมมาอู้กับลุงดีๆนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตอบเองเดี๋ยวผม
เจ้าของเป็นเพื่อนผมมาถามว่าเพื่อนมาเพื่อนถามหรือยังเนี่ยบอกเขาอู้เพื่อนมานั่นที่เฮียฝ่ายโทษอ่ะ
พอดีเราปลดปกครองให้ปลดมารู้
เฮียฝ่ายบอกจะติดต่อคุณป้าเนาะ เฮียฝ่ายติดต่อไปยังครับ
เหตุผล
ติดต่อไปยังครับ
สิบครั้ง
ฮะ
อืม
สิบครั้งตอนนี้พูดได้เลยครับเขาอยู่ในสายครับ
โอเค
เฮียเฮียฝ่ายพูดไหมครับ
ผมผมขออนุญาตคุยนะ
ครับ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมปลัดปลัดอาวุโสครับ ครับรักษาราชการแทนนายอำเภอครับเนื่องจากว่าทางเจ้าท่าเข้ามาดูแล้วก็ปรึกษาหารือเนาะ
ที่เขาไม่ใช่จะเข้าเข้าออกได้ตลอด
แล้วผมก็เลยเข้ามา
แล้วเนี่ยจะขออนุญาตอ่ะจะขออนุญาตหลวงปู่
มาตรวจสอบข้อเท็จจริงครับผม
อันนี้ผม
ครับ
ผมผมผมอู้ถึงเรื่องที่ดินของเปิ้ลใครเข้ามาอยู่บ่ได้ผมไม่ได้อู้เรื่องน้ำครับลุง
ครับผม
อ๋อ
ครับผมได้ยินไหมครับ
เป็นเยอะมันเข้ามาได้
โอ้ที่เปิ้ลมีใบลุง
เออบอกว่าบอกว่ากัน
อ๋อเข้ามามาบัดได้บัดจะมาร่วมลุกอย่างรู้
นี่ไปก่อน
สุภาพสวัสดี
ดึงบังไหน
ดึงกระตีนลุงเนี่ยเออ
พอแล้วโอ้เหรียญน้ำพริกนิ้วเดียวอ่ะ มาจกมาจกมาโอ้โหเดี๋ยวพอ เหรียญน้ำพริกนิ้วเดียวอ่ะ
พุทธพูดมาใส่ตะเวทคิดว่ะ โอ้เขาก็โยดอะ โอ้เขาอยู่ฟังพูดน่ะ แล้วก็น้ำลูกเปลี่ยนที่แต่ที่มันเกี่ยวอ่ะมันลึกอ่ะลำบนมัน ไหลลงมาที่เค้กอ่ะอยู่ที่เค้กอ่ะลำบนอ่ะ
เดี๋ยวนี้มัน มันลุ่มน้ำมาฟอดหมดเลย
คือจะการการทำอะไรของใครก็ตามเนี่ยจะส่งผลกระทบหรือไม่ส่งผลกระทบเนี่ย นะแต่ว่าถ้ามันมันล้ำขอบเขตของระเบียบกฎหมายทำไม่ได้เนาะ
แล้วนี่เลยเดี๋ยว
มันเป็นลำน้ำ
เดี๋ยวเปิดทำอยู่กับขนาดครับเนี่ยเดี๋ยวทำก่อน
สาธารณะ นะ ไม่ให้ทำถ้าผิดกฎหมายทำไม่ได้เออถ้าผิดกฎหมายทำไม่ได้
อ่า เนี่ยฮะ เนี่ยรถแมคโครอยู่กลางนะเปิดยกมาถมที่อ่ะ
เนี่ย มันตอกไม่ที่นี่เนี่ย
อืม
เนี่ย
จริงๆมันจะคืนธรรมชาติด้วยนะทีนี้แค่แบบเนี้ยอย่างมันนะปกติไปละเนี่ยเออเล่นจกผมพวกผมเอาโยนที่อ่ะ
อืม ก็คืออย่างที่ผมบอกอะ